ตัวเรามีสวัสดิการของบริษัทแล้ว และทำไมต้องทำประกันสุขภาพด้วย ไม่ทำก็ได้ค่ะ <laughs> ตอบแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่ แต่คิดให้ดีนะ เวลาที่เรามีสวัสดิการของบริษัทแสดงว่ามันผูกกับบริษัทถูกไหม ถ้าวันหนึ่งคุณย้ายบริษัท ถ้าวันหนึ่งออกจากงาน ถ้าวันหนึ่งเกษียณ ระหว่างทางเคลมสนุกสนาน เยอะแยะมากมายแล้ว คุณออกมาแล้ว คุณต้องการที่จะทำประกันสุขภาพ จะทำได้ไหมคะ ในเมื่อประวัติเราเยอะแล้ว ในเมื่ออนาคตเราไม่รู้ว่าสุขภาพเราจะเป็นยังไง ต้องคิดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ หลายคนมาปรึกษาว่ามีอยู่แล้วว่าไม่ทำได้ไหม ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ แต่ต้องการเงินส่วนนั้นเอาไว้รับความเสี่ยงด้วย ถ้าจะให้แนะนำนะคะ แนะนำว่าควรทำค่ะ และลืมในส่วนของประกันของบริษัทไปเลย ทำสวัสดิการติดตัวดีกว่า เวลาเราทำประกันสุขภาพนะคะ เหมือนกับเราสตาร์ฟสุขภาพณวันที่ทำ พอทำแล้วมันคือสวัสดิการติดตัวเราไปเลย เงินนะคะ แบ่งออกเป็นหลายก้อน บางก้อนเนี่ยได้ผลตอบแทน แต่บางก้อนเนี่ยเพื่อซื้อความคุ้มครอง เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งในส่วนที่เราเอากันจากการลงทุน เอามาไว้ซื้อความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ซื้อสวัสดิการสุขภาพติดตัวดีกว่า ถ้าอันนี้เป็นคำถามครูแนะนำว่าควรซื้อ แต่แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจเลยค่ะ ถ้าไม่ตัดสินใจอย่างนี้ต้องกันเงินไว้รับความเสี่ยงด้วยนะคะ